เฮ้ย เฮ้ย แสงอะไรวะ เฮ้ย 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 มาแล้วเว้ย เฮ้ย มีจริงเว้ย เฮ้ย มีจริงด้วย เฮ้ย แต่มันเป็นประตู ไฟล้อมรอบเลยนะ อ๋อ เพราะว่าอยู่ทำไมนางถึงไม่ให้ผมเข้าไปใกล้ เฮ้ย ไฟล้อมรอบเลย แม่นางถอยเร็ว มีงูเจ้าที่มาเร็ว ถอยไปนู่น ถอยไปนู่น ถอยลงไปเร็ว เหมือนเขาจะมาเตือนแล้ว โอ้ย ทุกคนครับ หลังจากแม่นางลับแลเนี่ย ได้ไปหาผมที่บ้านนะทุกคนนะ แล้ววันนี้นางก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะทุกคน วันนี้ผมก็จะเข้ามาในป่าเพื่อที่จะไปส่งแม่นางกลับบ้านนะทุกคนนะ แต่ตอนที่แม่นางเนี่ยอยู่ที่บ้านนะ แล้วก็ได้เล่าเรื่องเหมืองสมบัติให้ผมฟังนะ มันจะมีประตูเข้าเหมืองสมบัตินะ แล้วนางก็สามารถเปิดประตูสมบัตินี้ได้นะทุกคนนะ แต่นางบอกว่าเราอะไม่สามารถเข้าไปในประตูสมบัตินี้ได้นะ ผมก็เลยบอกนางว่าผมมาอยากเห็นนะทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะตามนางไปเพื่อที่จะไปดูประตูสมบัตินะทุกคน ตอนนี้นางก็จะได้อยู่กับผมแล้วนะทุกคนนะ ก็นางก็จะอยู่ไกลจากผมนะ เพราะว่านางก็เขินกล้องนะทุกคนนะ แต่นางรับปากผมแล้วว่าจะพาไปดูประตูสมบัติที่นางเห็นนะ แล้วนางก็สามารถเปิดประตูนี้ได้ด้วยนะทุกคนนะ แต่เราอะไม่สามารถเข้าไปในประตูนั้นได้นะทุกคนนะ เพราะว่ามันจะเกิดอันตรายต่อชีวิตของผมนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินตามนางไปเลยนะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะเดินตามไปดูแหล่งที่อยู่ของสมบัตินะทุกคนนะ ประตูสมบัตินะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินตามนางไปก็ได้ แต่นางเนี่ยให้ผมถ่ายห่างๆนะทุกคน ตอนนี้นางก็ได้เดินล่วงหน้าไปแล้ว แม่นางรอผมด้วยดิ โอ้ นี่ก็เป็นหน้าผา หน้าผาที่เรามากันประจำประจำนะทุกคน แต่นางเดินไวมากเลย เหมือนนางจะชำนาญกับพื้นที่ตรงนี้มากเลยนะ โอ้ย แม่นางเดินไวมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูดิว่า สมบัติมันจะมีเยอะแค่ไหนนะ แต่นางกำชับบอกผมเลยนะว่า ห้ามบอกใครนะ เพราะมันเป็นความลับของคนข้างในนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่ได้บอกใครนะ แต่ว่าเราถ่ายให้ FC ได้ดู นี่ ตรงนี้มีรอยคุ้ยเคี้ยวของไก่นะ เอ้า นางเดินไวมากเลยทุกคน ตอนนี้ลมพัดแรงมากเลยนะ อะไรอ่ะ อ๋อ แม่นางเจอกับต้นบอระเพ็ดนะ มันมาขึ้นอยู่ตรงนี้ได้ไง อ้าว อันนี้มันทางเข้าเมืองนี่แม่นาง ใช่ไหม ใช่ทางเข้าเมืองของแม่นางไหม อ้าว ถ้ำสมบัติอยู่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวจะพาไป
มันอยู่ใกล้ประตูทางเข้าเมืองเลยเหรอ
ต้องเดินขึ้นไปข้างบนเนี่ยไม่มีใครรู้นะ
อ๋อข้างบนเหรอ อ๋อตรงนี้มีถ้ำไงทุกคน เออจริงด้วย ตรงนี้มีถ้ำนะทุกคนนะ อ๋อข้างบนเนี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู อย่าพาใครมานะ
ครับผมไม่พาใครมาแน่นอนครับ แต่ว่าผมก็เข้าไปไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม
ต้องอยู่ห่างๆใช่เพราะว่าประตู
อ๋อต้องอยู่ข้างๆเหรอ
ที่ข้ามไปอีกมิติหนึ่งอ่ะ มันจะมีไฟร้อนมาก
อ๋อ ประตูที่อยู่อย่างอีกมิติหนึ่งเนี่ยมันมีไฟนะทุกคน นางบอกว่า ร้อนมากเลยนะ ห้ามเข้าไปเลยนะ เฮ้ย โอ้ยตกใจนึกว่าเจออะไรแปลกๆข้างใน อ๋อแต่แม่นางสามารถเปิดประตูนี้ได้ใช่ไหม
ได้ แต่เธอต้องอยู่ห่างๆนะ
เราต้องอยู่ห่างๆใช่ไหม อุ๊ย เดี๋ยวแม่นางรอผมก่อน กำลังขึ้นไป โอ้ตรงนี้มีถ้ำนะทุกคนดูดิ ตรงที่แม่นางยืนเนี่ยเป็นถ้ำเลยนะ โอ้ยจริงด้วย แต่แม่นางไม่ให้เข้าไปใกล้นะ มาตรงนี้เหรอแม่นาง
ใช่แล้ว
จริงด้วยนะทุกคนตรงนี้มีถ้ำด้วย อ๋อตรงนี้มีถ้ำจริงด้วยนะทุกคน นางบอกว่าถ้ำตรงนี้มีสมบัตินะแต่ว่าต้อง ทำพิธีเปิดถ้ำนะ
เดี๋ยวขอทำที่ก่อนนะ แล้วก็อย่าไปบอกใครนะ
โอเคได้ ให้นางทำพิธีก่อนนะทุกคน ให้นางทำสมาธิ อุ้ยโอ้โหตกใจเลยจิ้งเหลน แต่เราก็นึกว่าอะไรดูดิทุกคน ตัวใหญ่มากเลย เฮ้ยตกใจตกใจ เดี๋ยวเราจะ หาทางไปดูใกล้ๆกว่านี้นะ อุ้ยอุ้ย นางทำพิธีแล้วนะทุกคน
เปลี่ยนวาง
นางก็ยังทำพิธีอยู่เลยนะทุกคน นางทำพิธีนานมากเลยนะ เราต้องใช้สมาธินะ เราต้องเงียบๆนะทุกคน นางไหว้แล้ว ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย นางโม้เปล่า แม่นางโกหกหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ <laughs> ขอโทษ นานแล้วนะเนี่ย เหมือนนางจะเริ่มขยับตัวแล้วทุกคนนะ
เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามีจริงหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย แสงอะไรวะ เฮ้ย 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 มาแล้วเว้ย เฮ้ย มีจริงเว้ย เฮ้ย มีจริงด้วย โอ้ แต่มันเป็นประตู มีไฟล้อมรอบเลยนะ อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมนางถึงไม่ให้ผมเข้าไปใกล้ โอ้ย ไฟล้อมรอบเลย เออ มีจริงด้วย อุ้ย อุ้ย ข้างในทองเยอะ โอ้ ทองเยอะแยะเลย โอ้ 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 เต็มไปหมดเลย สุดยอด ไม่น่าเชื่อ อุ้ย ทุกคน งานเข้าแล้วทุกคน มี งูเจ้าที่มา อุ้ย แม่นางถอยเร็ว มีงูเจ้าที่มาเร็ว ถอยไปนู่นถอยไปนู่น ถอยลงไปเร็ว เหมือนเขาจะมาเตือนแล้ว โอ้ย โอ้ย ไปเร็ว เฮ้ยดีนะทุกคนผมได้ยินเสียงพอดีเลย โอ้ย มีอันตรายจริงด้วย มีงูมาเฝ้าแล้วทุกคน เฮ้ย ค่อยๆถอยแล้วแม่นาง มันเป็นงูอะไรอะแม่นาง งูเฝ้าถ้ำเหรอ
ใช่เป็นงูเจ้าที่
อ๋อ อุ้ย
ที่เฝ้าถ้ำอยู่ตรงนี้
เอาแล้วแหละทุกคน งานเข้าแล้วทุกคน สิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะ เฮ้ย เมื่อกี้ดีนะผมได้ยินเสียงอะ ตกไปเลยตกใจหมดเลย กำลังชื่นชมกับ ทองคำอยู่แท้ๆ นะครับ ไม่น่าเชื่อ ตกใจเลยไหมนะ
ไม่ต้องกลัว
ฮะ
ฉันจะไปแล้วนะ
อ๋อแม่นางจะกลับแล้วเหรอ
ใช่
ไว้เจอกันนะแม่นางนะเดี๋ยวคิดถึงเดี๋ยวผมมาหาใหม่นะ บ๊ายบายจ้าแม่นาง แม่นางกลับไปแล้วนะทุกคน โอ้ย ตกใจเลย โอ้ตกใจทั้งงูตกใจทั้งสมบัติตื่นเต้นทั้งสมบัติ ไม่น่าเชื่อว่าสมบัติจะเยอะขนาดนี้ แต่ว่าอันตรายจริงนะทุกคน ผมแค่ ดูเมื่อกี้แป๊บเดียวนะ ไม่ได้ว่าแค่อันตรายแค่ไฟนะ อันตรายงูด้วยนะทุกคน มีงูเจ้าที่เฝ้าอยู่ด้วย เกือบไปแล้วนะทุกคนนะ แย่เลยนะ ผมได้มาเอาสมบัตินะผมแค่ มาดูเฉยๆแต่ว่า เมื่อกี้เนี่ยพอเห็นสมบัตินะทุกคนเหมือนว่าจิตใจผมเนี่ยโดนกิเลสครอบงำเลยนะ ผม แต่ว่าอยู่ดีๆผมก็ได้ยินเสียง เหมือนงู ขู่นะทุกคน แล้วผมก็หันไปดูงูจริงด้วยนะทุกคนนะ ก็เลย ทำให้ผมเนี่ยสติกลับมาอีกทีนึงนะ สติกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ว่าเราต้องไม่โลภนะทุกคนนะ ถึงแม้จะ มีสมบัติเยอะก็ตามแต่ว่ามันไม่ใช่ของเราเราก็เลย ไม่ยุ่งดีกว่านะทุกคนนะ เจอของจริงเข้าให้แล้ว อยู่ดีๆก็มีงูโผล่มาต้องของจริงแล้วนะทุกคนนะ โอ้โห ของแรงจริงนะทุกคน ตกใจหมดเลย ตอนนี้ผมก็ต้องรีบเดินทางออกจากป่าตรงนี้นะ เราเนี่ยมาส่ง แม่นางถึงเป้าหมายแล้วนะทุกคน ผมต้องรีบ เดินออกจากป่านี้ให้ไวเลยนะ ไม่รู้ว่า งูตัวนั้นมันจะตามผมมาอีกหรือเปล่านะ มันกำลังเข้ามาหาตัวผมเลยนะทุกคน ผมเนี่ยหันไปเจอแบบ พูดแล้วก็ขนลุก หันไปเจอพอดีเลยแหละ ไม่งั้นนะเสร็จ แต่ว่า พอจิตใจผมโดนครอบงำปุ๊บ งูมาเลยนะทุกคนนะ ผมจริงๆแล้วผมยอมรับเลยนะว่าในใจผมได้เห็นทองเนี่ยคือ ในใจผมต้องการแบบว่าอยากได้มากเลยนะผมจะเข้าไปเอาอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย แต่ทีนี้ เจองูก้อนนะเลย กลับมาเป็นปกตินะ เหมือนมาตั้งสติได้นะทุกคนนะ อุ๊ยเอาอีกแล้วทุกคนเจองูอีกแล้ว เดี๋ยว ตามมาให้ดูนี่ โอ้โหเอาอีกแล้ว งูเต็มไปหมดเลยนะทุกคน เขียวหางไหม้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย เอาละ งานเข้าแล้วทุกคนช่วงนี้เจอแต่งูนะ ผมว่า ไม่ดีละ ไม่ดีแล้วนะทุกคนนะ เฮ้ยหายไปเลยเว้ย แป๊บเดียวหายไปเลยนะ แป๊บเดียวจริงๆเลยนะทุกคน หายวับไปเลย โอเคทุกคน อยู่ไม่ได้แล้วนะ ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องถอยให้ไวเลยนะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องหนุ่ม 7K ด้วยนะทุกคนนะ สวัสดีครับทุกคน